โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในเรื่องนักเรียนระดับเทพนะครับ ช่องนี้อาจจะอ่านติดขัดไม่ราบรื่นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ปิดคลิปไปเลยนะครับ แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย น้องชายทำได้เยี่ยมมาก ท่าทีนายเขียนขั้นตอนสุดท้ายในนั้นเจ๋งมาก ทำอีกรอบได้ไหม ฉันจะถ่ายรูป พี่ชายคนหล่อคะ ขอเบอร์หน่อยค่ะ ขอฉันถ่ายรูปหน่อย ขอฉันถ่ายรูปหน่อย อยากโพสต์ลงในทวิต ทุกคนใจเย็นหน่อยครับ อย่าดันผมสิครับ โอ้ I love you มับ มับ อายคือฮ่าฮ่าฮ่าพวกนั้นน่ากลัวมากเกินไปแล้ว ยังดีที่ฉันวิ่งได้เร็ว โมริน่า อยากไปห้องฉันสักหน่อยไหม ไม่ละตอนนี้ฉันอยากกลับไปนอนน่ะ นายเนี่ยควรอยู่ไปสดทั้งชีวิต นายเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้งั้นเหรอ ไม่ ตอนนี้ฉันไม่อยากคิดเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ตอนนี้ นายรู้ได้ไงว่าฉันวางแผนให้นายมาสอนคณิตศาสตร์ เพราะว่ามีข้อสงสัยมากมายออกมาจากสายตาของเธอไง โอเค งั้นนอนดีๆละกัน แต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ตอนบ่ายมีปิดประชุมและตอนเย็นมีงานเลี้ยง ตอนนี้หน้านายหล่อมากเลยนะ งงดี การละทิ้งปัจจัยที่ไม่ใช่เชิงวิชาการทั้งหมดเช่นความสามารถทางการเมือง ความสำคัญทางเศรษฐกิจและการแสดงข่าวและพูดถึงคุณค่าทางวิชาการของต่อชุมชนคณิตในปัจจุบัน การคาดเดาทางคณิตศาสตร์ที่มีจำนวนถึงหลักหมื่นสามารถแบ่งออกเป็นหลายระดับโดยคร่าวๆ ขั้นตอนแรกสิ่งที่เรียกว่าปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญ 7 ประการในโลกการคาดเดาของรีแมนปัญหาที่สมบูรณ์แบบของ NP และยังมิลมาตรวัดกัน ก็อันนี้ก็เป็นขั้นตอนอะไรสักอย่างนะครับ ก็อ่านเองนะครับ ไม่อ่านแล้ว แม้ว่าเขาจะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเหรียญฟิลด์ในปีนี้ด้วยความคาดเดาจำนวนเฉพาะของหลี่เฉิง แต่ก็เป็นเพียงคำตอบสำคัญคำตอบบางข้อในคำถามที่ 8 ของ โอ้ยงงนะครับ อ่านไปอ่านมางงเหลือเกิน ลู่โจวเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล เวลาช่วงบ่าย ฉันจำได้ว่าวันนี้มีงานปิดประชุม จุ่มรีบวิ่งเลย ห้องปิดประชุม ฟรานซิส สมาชิกของสหพันธ์คณิตศาสตร์นานาชาติ ผมขอแนะนำตัวก่อน ผมฟรานซิส ไม่มีอย่างอื่นให้แนะนำแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนคณิตศาสตร์ครั้งนี้ และต้องขอบคุณบริษัทปาร์เกอร์ อเมซอน ที่ให้การสนับสนุน และหวังว่าในปีหน้าจะพบเจอพวกคนหนุ่มสาวที่เต็มไปด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นในคณิตศาสตร์ แน่นอนว่าชายชราแบบผมก็ยินดีต้อนรับตลอด ลืมสิ่งที่สำคัญไปเลย ผู้บรรยายที่ดีที่สุดของการประชุมแลกเปลี่ยนทางคณิตศาสตร์นี้ เช็คธนาคาร เกียรติบัตร จะได้รับโบนัส 10,000 ดอลลาร์ที่สนับสนุนโดยอเมซอน และใบรับรองที่ออกโดยสมาคมคณิตศาสตร์ของรัฐบาลกลาง สำหรับผู้ชนะคนนี้คงไม่มีใครที่กล้าต้านแน่นอน ผู้ชนะคือ ลู่โจว นี่เย้ตบมือปะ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 ยินดีด้วยลู่โจวจากมหาวิทยาลัยจินหลิง ขอบคุณครับ รายงานของเธอน่าประทับใจมาก ฉันได้ยินจากศาสตราจารย์ท่านอื่นๆ ถ้านายยอมเรียนที่นี่ เชื่อว่าศาสตราจารย์หลายท่านยอมเขียนการรับรองให้นายแน่ แน่นอนว่ารวมฉันด้วย งั้นฉันจะไม่ให้นายเสียเวลาแล้ว นายกลับสนุกกับการประชุมที่เหลือเถอะ พระเอกก็เดิน เป็นการพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณครับ ท่านคือศาสตราจารย์เดอริง วิทยานิพนธ์ของนายจะพิจารณาให้เผยแพร่ใน Annals of ก็อ่านเองนะครับ ผมสามารถส่งเพิ่มมากกว่าหนึ่งได้ไหมครับ ถ้านายอยากส่งการแจกแจงจำนวนเฉพาะของเมเซนเข้าไปเพิ่มด้วยก็ทำได้ ถ้านายยินดีที่จะส่งบทความของนายงั้น การจัดการเตรียมวิทยานิพนธ์ของนายแล้วส่งมาให้ฉันโดยเร็วที่สุด โอเคครับ ผมจะรีบไปเตรียมเอกสารครับ อย่าเร่งรีบ นายสนุกกับปาร์ตี้ก่อนก็ได้ มีคนให้ฉันเอาอันนี้มาให้นายนะ นี่คือ จดหมายฉบับนี้เขียนเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว ฉันคิดว่าเขาห่างจากคณิตศาสตร์มาหลายปีแล้ว เขาจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้ จนกระทั่งเขายื่นจดหมายฉบับนี้ให้ฉัน ส่งต่อให้กับเด็กที่มีความสามารถพิเศษเหล่านั้น ที่กำลังเกิดขึ้นในสาขาวิทยาศาสตร์ ตามความเหมาะสม และจดหมายฉบับนี้มันเป็นของคุณ อเล็กซานเดอร์ โฟลอิคิก <laughs> อ่านผิดขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ ฉันต่างหากที่ควรจะขอบคุณนาย เข้าสู่ระบบ ความสำเร็จของผลงาน S บวก รางวัลประสบการณ์คณิตศาสตร์ 42,000 คะแนน เปิดกล่องสุ่ม1ครั้ง ประสบการณ์คณิตศาสตร์ 42,000 คะแนน ค่าประสบการณ์เลเวล 3 คณิตศาสตร์ทับ 100,000 ฟิสิกส์ 5,001 ทับ 100 เอ้ย 10,000 ชีวเคมีเลเวล 0 ชีววิศวกรรมเลเวล 0อ่ะใจเย็นไว้ใจเย็นไว้หมุน ติ้วติ้วติ้วของดีของดีของดีของหายาก 10% หยุด ยินดีด้วยได้รับของหายาก ได้รับของหายากแคปซูลโฟกัส โอ้ โอ้ ออกมาจากไหนนี่ ถ้าฉันรับภารกิจต่อไปเนื้อหาของภารกิจเชื่อมโยงกับพินตันไหม สมองของนายมีไว้ประดับหรือไง ฉันบอกให้ก็ได้ว่าใช่ งั้นเรื่องภารกิจนี้ก็เอาไว้ก่อนละกัน ศาสตราจารย์เดอริงยังรอวิทยาพันธ์วิทยาพลของฉัน ลิงลิงศาสตราจารย์ถัง ลูโจ นี่นายพิสูจน์การคาดเดาจำนวนเฉพาะของลีเฉิงได้งั้นเหรอ ใช่ครับ ผ่านไปวันเดียวเอง ข้อมูลก็ไปถึงประเทศจีนแล้วงั้นเหรอเนี่ย เมื่อไหร่นายจะกลับมา อีก 2-3 วันครับ ตอนนี้ผมกำลังรอให้เสร็จสิ้นกระบวนการรับรองอยู่ครับ งั้นโอเค ฉันจะบอกเรื่องโครงการให้กับนาย โครงการ เมื่อกี้เพื่อนเก่าของฉันโทรมาหา พร้อมแนะนำให้นายเข้าร่วมโครงการเทนมั่วไปก่อนนะครับ โครงการเทน เป้าหมายคือการคัดเลือกผู้มีความสามารถ ขั้นนำ 10,000 คน ในสาขาต่างๆ และในการสนับสนุนในระยะเวลา 10 ปี สำหรับอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน และประเภทความสามารถที่แตกต่างกัน เทน จะให้การสนับสนุนระดับที่แตกต่างกัน เช่นงานวิจัยทางคณิตศาสตร์ จะได้รับการสนับสนุนทุนวิจัย และอุปกรณ์การวิจัย ทุนการวิจัย นี่ไม่ใช่แค่นี้นะ ยังเป็นการยืนยันว่าจะได้จากระดับประเทศ ฉันไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะได้รับเงินสนับสนุนจำนวนเท่าไหร่หลังจากการประเมินผล แต่มันจะช่วยให้นายในการวิจัยในอนาคตของนายได้อย่างแน่นอน แล้วโครงการนี้เข้าร่วมยังไงครับ ผมต้องเขียนข้อมูลอะไรมั่ง เรื่องข้อมูลเอาไว้ก่อน ถึงเวลาฉันจะบอกนายว่าต้องทำอะไรบ้าง ขอบคุณครับ ศาสตราจารย์ถัง นายควรขอบคุณหวังซีผิง เจ้าศาสตราจารย์แก่ๆนั่น เรื่องนี้เขาเป็นคนบอกมา อาจารย์ของนายฉันคนนี้นอกจากเรื่องวิชาการแล้วเรื่องอื่นก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยละ ยังไงอาจารย์ก็เป็นที่สุดของอาจารย์สำหรับผม ฮ่าฮ่าฮ่านายเนี่ยชมเก่งจริงๆ โอเค นายไปแก้วิทยานิพนธ์ของนายเถอะครับ รีบทำวิทยานิพนธ์ให้เสร็จในครั้งเดียวดีกว่า ในขณะเดียวกัน การพิสูจน์การคาดเดาจำนวนเฉพาะของลี่เชิง ตึงวิดีโออยู่ในทวิตเตอร์ของนักเรียนจากโรงเรียนอะไรอ่านไม่ออก ฉันดูแล้วเหมือนสุดยอดมาก ใช่ ฉันว่าน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าซูเปอร์โบว์ปีนี้อีก วิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปในยังโลกออนไลน์ ตึงแบบนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว ได้รับข้อความ 3 ข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน โมลีน่า ฉันเดาว่านายไม่ได้ไปปาร์ตี้ มาดื่มกับฉันสักแก้วไหม โมลีน่า โอเค เหมือนว่านายกำลังเร่งทำวิทยานิพนธ์อยู่ ใช่ ฉันที่ทำให้ตัวเองน่าเบื่อ งั้นรอนายเปิดอีเมลแล้วค่อยตอบฉันละกัน โมลีน่า เฮ้ นายยังไม่ตื่นอีกเหรอ นายรู้ไหมว่านายดังแล้ว รีบไปดูทวิตเตอร์เร็วๆ ลิงก์วิดีโอ จริงคิดไม่ถึงเลยว่าวิดีโอวิชาการประเภทนี้จะเป็นที่นิยมได้
ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย